ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพัน บ้านนามื้อนี้ผมสิมาลองหาเก็บหัวบัวมั้งครับ สิหมานบ่มื้อนี้ เอาสิเอาไปเสริมหมู่ที่มันเอาไปเสริมอีกครับที่หัวมันเสีย เอาไปเพิ่มครับ มื้อนี้มันสิหมานบ่ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมันก็อยากหลายอยู่ครับมื้อนี้ จังซี่ล่ะครับหาอยู่หากินช่วงโควิด เอาไปเพาะได้ขายแน่พอได้ ซื้ออยู่ซื้อกิน ครับ ช่วงโควิดบ่มีงานเฮ็ด ครับบาดนี้ก็สิลงงมแล้วครับบาดนี้ ไป ลงเบิ่งครับบาดนี้หมานบ่ โอ้ น้ำเลิกตัวนี้แหม ลงเบิ่งสิหมานบ่ น้ำก็เลิกพี่น้องเอ้ย
อยู่น้ำฟังมันได้นี่เนาะ
อยู่น้ำฟัง
เขาลงเลิกก้นน่ะมันสิหาเห็นบุญลองหาเบิ่ง
สิไปฟังพุ่นละ
ไอ้เนาะเห็นบ่เนาะ ได้บ่เนาะงานนี้
โอ้คิดผิดแล้ว หมวกไว้ก่อน <laughs> มุดน้ำไป เดี๋ยวหมวกไว้ก่อนยาย
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวว่างไว้นี่เด้อ มือถึงอยู่มั้ง
ก็ต้องมุดหามันสิได้เท่าไรเนาะนี่เนาะ ได้จักหัวเนาะเห็นบ่ ได้นี่บ่
เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับ หัวงามบ่ ครับ วางไว้นี่ละก่อน เดี๋ยวไปอีกก่อน เล่นน้ำมื้อนี่มาเล่นน้ำน้ำกันนะครับ มางมบัวน้ำกัน
ก็สิได้อยู่หรอวะ ลองเบิ่ง แต่มึงอีกรอบเนาะ
ถ้าเบิ่งอีกก่อน น้ำเงานี่ยังเหลืออยู่ ที่มันสลัดแล้วไหม
เออ อยากพูดเถอะ ใส่เราคนมุดน้ำนะ พุ่นน่ะ น้ำก็อยากเลิกพี่น้องเอ้ยพุ่น จะได้บ่บุนี่ เคียงคอแล้วบัดนี้ เจ้ามุดก็ฟ้าวโผล่ขึ้นแน่ น้ำมันลึก มุดยากบ่ เมื่อยบ่นั่นมุดน้ำน่ะ เมื่อยตัวติ
เมื่อยอยู่แหล้ว
<laughs>
เมื่อยก็ต้องสู้
มาถ่ายให้เบิ่ง โอ้ยนั่งลงก่อน
ก็นั่งหวะ ใครไปยืน
<laughs> ปวดขาตัว โควิดก็โควิดบ้านเมืองก็เดือดร้อนเอ้ย เฮ็ดจั่งใดประเทศไทยเฮานี่ ยามใดสิเซาสิหายจักเทื่อบุนี่ สงสารลูกเต้าเหล่าหลานสุผู้สุคน เดือดร้อนหมด ก็ต้องสู้ๆคือว่าล่ะเนาะ มาเทเบิ่งได้หลายบ่ <laughs>
อุ้ย ใจเย็นน้ำเลิก
มันเลิกแห้งเจ้าก็บ่ต้องลงขนาดนั้นดอก หาวนๆแต่ข้างๆนี่ หน้าแล้งยังพอไคหน้าน้ำมา
น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆก็สิได้เองแหละครับ
มึงก่อนนะ มันถือก่อน
ได้ลงไป3เทียได้2โลแล้วมั้งครับนี่ โลกว่า2โลนี่ละ
ถึงบ่ สิได้โลกลัว
โลกว่าเลยครับ
มันหลายเติบไปเด้ ก็มีคนก้อนหิน <laughs> งมก้อนหินมานำดู
เอ้ยไปสิไปหูเนาะ <laughs> มันอยู่ในน้ำ <laughs> อยู่ในน้ำ
ใส่มาเสยแล้ว
ว่าแต่หัวบัว <laughs> เอ้ย
ใส่มาเสยแล้วบัดนี้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งผม งมบาดสิขึ้นบุญเด้อครับค่อยเบิ่ง
ค่อยเบิ่งอีก
ค่อยเบิ่งอีกครับ ตอนนี้ผมเล่นน้ำต่ออีกก่อนครับผม
ไม่
นี่แหละครับมื้อนี้ได้ ฝนก็สิมา หนาวครับ มุดน้ำไหลก็หนาว ให้ถุงปุ๋ยหนึ่งครับ หัวงามๆครับนี่
มันต้นมัน
มัน หายากอยู่ครับ มันต้องได้มุดนะครับ มุดแล้วมันมีแหนนำกับบ่มีแหนก็บ่ปานใดหรอกครับ
แดดออกบัดนี้
ครับ บาดสิกลับบ้านละแดดออก
ฝนตกบ่แดดออก
เออ สู้ไหวหนาว
แดดน้อยๆ แล้วมันก็มาอีก
ครับ
ฝนน่ะ
จักหน่อยแดดก็มาแล้ว คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe พันบ้านนาแด่สวัสดีครับ